มาสัมผัสทำให้มัน หรือว่าออกจากเดิมคือก้อนหินก้อนอะไรเราไม่ให้ทำนะครับไม่ให้เอาแป้งเอาอะไรมาโรยหรือไม่ให้นำสิ่งของเข้ามาเพื่อให้เปลี่ยนไปจากที่เดิมเราจะให้เป็นสภาพคงสภาพเดิม
เป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ
ครับ
ไม่กีดขวางคน ตรงตามพื้นตาม โขดหินอะไรที่เราเดินผ่านนี่นะคะ
เราไม่ให้เก็บไม่ให้สัมผัสทำอะไรออกไป
เพราะว่ามันจะเสีย มันจะเป็นการทำลายธรรมชาติไปด้วย
ครับอันนี้ก็เป็นมาแต่ก่อนๆครับอันนี้ไม่ต้องอะไรมากเพราะว่าใครมาก็ถ่ายแต่ก็อย่าไปคิดมาก
อันนี้ไม่ได้บอกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราไปแจ้ง
ไม่ได้บอกอะไร ครับดูลายหินมันก็โอ้โหมันก็ ที่สวยแตกต่างน่าเที่ยวเป็นสิ่งที่อาจจะไม่หาที่ดูที่อื่นไม่ค่อยมี
ลายหินสวยมาก
ครับ
คล้ายๆจุดพญานาค แล้วเราต้องเดินไปฝั่งไหนคะฝั่งนี้
ไม่เราต้องกลับไปที่เดิมเพราะว่าตรงนี้เป็นหน้าผาตัดแล้วคือระวังอันตรายคือห้ามผ่าน
อ๋อกลับที่เดิมใช่ไหม
คืออยู่แค่นี้ก็ให้กลับไปที่เดิม ส่วนมากคงลงมาบนถ้ำนาคาเราจะไม่อยู่นานหรอกครับเพราะว่าเรารู้ว่าสัมผัสในความรู้สึกเราก็อิ่มอกอิ่มใจแล้วเราก็ไปเที่ยวที่อื่นต่อ ที่ตรงนี้บริเวณภายใน500 เมตรนี้มีที่เที่ยวต้องหลายจุด เราต้องมาถึงแล้วต้องเที่ยวให้คุ้ม ไม่ใช่